สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่คลินิกทันตกรรมพัทยากลางนะคะ วันนี้เราก็จะมาปรึกษาคุณหมอเรื่องการฟอกสีฟัน เข้ามาถึงก็จะมีพี่ๆพนักงานคอยต้อนรับนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวแบบนี้ หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็เข้าไปปรึกษาคุณหมอกันค่ะ วันนี้ที่คุณหมอให้เราทำก็จะเป็นการฟอกสีฟันแบบแสงเย็นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณหมอเขาก็จะตรวจช่องปากก่อนจะทำการฟอกสีฟันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เขาก็จะให้เราบ้วนน้ำยาบ้วนปากนะคะ เพื่อทำความสะอาดเบื้องต้น หลังจากนั้นคุณหมอก็จะมาตรวจช่องปากนะคะ แล้วก็ประเมินว่าควรทำอะไร คุณหมอแนะนำว่าเรามีคราบหินปูนอยู่บ้างก็เลยต้องขูดออกนะคะ ทุกคน และนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการเริ่มขูดหินปูนกันเลย นี่ก็ขูดหินปูนเสร็จแล้วนะคะ เราทำฟอกสีฟันต่อ เขาก็จะมีสีฟันต่างๆ นะ ให้เปรียบเทียบก่อนฟอก ก่อนฟอกสีฟันเขาก็ใส่น้ำยานะคะ ที่ช่วยป้องกันเหงือก แล้วก็ทาวาสลีนบริเวณรอบปากนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่อุปกรณ์ที่ใช้ในการฟอกฟัน ก่อนฟอกนะคะ คุณหมอก็จะเปรียบเทียบสีฟันของเรา อันนี้ก็จะเป็นสีฟันก่อนฟอกของเรานะทุกคน แล้วก็ไปเริ่มทำกันเลย นี่นะคะคุณหมอก็จะใส่น้ำยาตัวฟอกสีฟันเข้าไป แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแสงเย็นนะคะ โดยจะฟอกทั้งหมด 3 รอบนะคะ รอบละ 20 นาที และนี่ก็เป็นสีฟันที่หลังจากฟอกนะคะ ขาวขึ้นในระดับหนึ่งเลย มั่นใจขึ้นเยอะเลยทุกคน ถ้าใครอยากมาฟอกสีฟันนะมาที่นี่เลย คลินิกทันตกรรมพัทยากลาง มีโปรโมชั่นเยอะมาก